หนึ่ง กองทัพอากาศไทยออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่า แผนการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เพื่อทดแทน เอฟ สิบหก จะเกิดขึ้นภายในปี สองห้าเจ็ดหกสอง การยืนยันครั้งนี้ทำให้ชัดเจนว่าไทยจะไม่ยกเลิก หรือเลื่อนโครงการออกไปอีก สาม เอฟ สิบหก ที่ไทยใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปีเริ่มมีปัญหาด้านการบำรุงรักษาและต้นทุนที่สูงขึ้น เรื่อยๆ สี่ เครื่องบินหลายลำมีชั่วโมงบินเกินขีดจำกัด ทำให้ความพร้อมรบลดลง ห้า กองทัพอากาศ จึงต้องหาทางเลือกใหม่ เพื่อให้สามารถรักษาสมดุล ด้านความมั่นคง หก เป้าหมายคือการได้เครื่องบินรุ่นใหม่ ที่มีขีดความสามารถสูงกว่ารุ่นเดิมหลายเอ ท่าเจ็ด ในการแถลงข่าวผู้บัญชาการทหารอากาศย้ำว่าไทย จะเดินหน้าอย่างมั่นคงตามแผน แปด การจัดหาจะต้องคำนึงถึงงบประมาณความคุ้มค่าและความเหมาะสมกับยุทธศาสตร์ชาติ เก้า ปัจจุบันมีหลายรุ่นที่ถูกจับตามองเช่น เอฟ สามสิบห้า กริพเพนรุ่นใหม่ และ เอฟ สิบหก วี สิบ เอฟ สามสิบห้า ถือเป็นเครื่องบินที่หลายชาติในอาเซียนสนใจแต่ราคาสูง และซับซ้อนในการดูแล สิบเอ็ด ขณะที่ไกรเพนจากสวีเดน ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าจับตาเนื่องจากไทยมีประสบการณ์ใช้งานแล้ว สิบสอง ส่วน เอฟ สิบหก วี ก็ถือเป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่าเพราะไทยมีโครงสร้างการใช้งานเดิมอยู่แล้ว สิบสาม กระบวนการจัดหา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่ต้องผ่านรัฐบาลและสภา สิบสี่ งบประมาณด้านกลาโหมมักถูกวิจารณ์อยู่เสมอ โดยเฉพาะช่วงเศรษฐกิจไม่มั่นคง สิบห้า อย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าการลงทุนนี้เป็นการสร้างความมั่นคงระยะยาว สิบหก ไทยจำเป็นต้องมีขีดความสามารถป้องกันน่านฟ้าที่ทันสมัย สิบเจ็ด ในภูมิภาคอาเซียนหลายประเทศก็เร่งเสริมศักยภาพกองทัพอากาศเช่นกัน สิบแปด เวียดนามอินโดนีเซีย และมาเลเซียต่างพิจารณาจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ สิบเก้า หากไทยไม่ปรับปรุงอาจเสียเปรียบด้านยุทธศาสตร์ ในอนาคต ยี่สิบ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุ ว่าแผนของไทยถือว่าเหมาะสมกับเวลา ยี่สิบเอ็ด เพราะ เอฟ สิบหก ปัจจุบันใกล้สิ้นอายุการใช้งานไม่สามารถยืดอายุได้อีกมาก ยี่สิบสอง การรอช้าเกินไปจะทำให้กองทัพอากาศขาดกำลังหลัก ยี่สิบสาม โครงการนี้จะมีการแบ่งระยะเพื่อให้ใช้งบประมาณอย่างค่อยเป็นค่อยไป ยี่สิบสี่ ระยะแรกจะเป็นการเลือกแบบเครื่องบินและเจรจาเงื่อนไข ยี่สิบห้า จากนั้นจะเป็นการลงนามในสัญญาและเริ่มส่งมอบ ยี่สิบหก คาดว่ากระบวนการทั้งหมด จะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า เจ็ด สิบ ปี สองสิบเจ็ด หากเป็น เอฟ สามสิบห้า ไทยอาจต้องรอคิวผลิตและฝึกนักบินเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด ส่วนไกรเพนหรือ เอฟ สิบหก วี จะใช้เวลาสั้นกว่าเพราะไทยคุ้นเคยระบบแล้ว ยี่สิบเก้า อีกประเด็นคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการซ่อมบำรุงในประเทศ สามสิบ ไทยต้องการเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไปพร้อมกัน สามสิบเอ็ด นอกจากเครื่องบินใหม่แล้ว ยังต้องพัฒนาระบบเรดาร์และอาวุธควบคู่ สามสิบสอง เพื่อให้การป้องกันน่านฟ้ามีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น สามสิบสาม แผนนี้ถูกกำหนดให้เสร็จสิ้นภายในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง สามสิบสี่ หากสำเร็จไทยจะมีฝูงบินที่ทันสมัยใกล้เคียงมหาอำนาจ ในภูมิภาค สามสิบห้า ผู้บัญชาการทหารอากาศย้ำว่าจะไม่ปล่อยให้ประเทศขาดความมั่นคงทางอากาศ สามสิบหก การเลือกเครื่องบินจะเน้นความคุ้มค่าและตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ สามสิบเจ็ด โครงการนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทยในรอบหลายทศวรรษ สามสิบแปด นักวิเคราะห์เชื่อว่าไทยอาจเลือกใช้ทางสายกลางระหว่างราคาและขีดความสามารถ สามสิบเก้า การเดินหน้าในครั้งนี้จะถูกจับตาจากทั้งในและต่างประเทศอย่างใกล้ชิด สี่สิบ สุดท้ายแผนจัดหาเครื่องบินใหม่ แทน เอฟ สิบหก คือสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังเข้าสู่ยุคการป้องกันประเทศที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม